ครับอะไรโอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเออ เท่ารั่วนะครับฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยมามา แจงบอกให้รอไม่รอนะครับแจงอ้วนนะอ้วนมากนะครับถ้ากินหญ้าหญ้ามัดหญ้านี่เมื่อไหร่นะครับ แจงอ้วนทันทีนะครับ เหมือนกับ โอ้ย โอ้ย ฮะมามาที่เอา เบิ้งเบิ้ง เอ็งเห็นโอ้ย มามา ที่ที่รถใสอีกเอารถเข็นรถเข็นรถใสยศรถยู่รถขอให้ปลอดภัยจากโควิดทุกๆคนนะครับ อ่าไปเลย ไปเลยทุกคน ฮะ ฮะ ไป ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เอาสุดซอยแล้วเนาะ สุดซอยเลย เฮ้ยอ้วนวิ่งไม่ทัน เพื่อ อะไร ส่งเสียงทำไม ส่งเสียงทำไม ครับอะไรโอ้ โอ้ย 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 อะไร สงสัย สงสัยกินหญ้าเยอะนะครับวิ่งไม่ทันนะโอ้ย สงสัยกินหญ้าเยอะวิ่งไม่ทันนะครับ แจงบอกให้รอไม่รอนะครับแจงอ้วนนะอ้วนมากนะครับถ้ากินหญ้าหญ้ามัดหญ้านี่เมื่อไหร่นะครับ แจงอ้วนทันทีนะครับ เออ เท่ารั่วนะครับฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยมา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  นี่ เฮ้ยมา อ่า อ่า อืม อ่าไอ้อย่างนี้ที่ที่อย่างนี้ละถู โอ้ยเนาะอาบน้ำออกกำลังกายแต่เช้านะครับผม ปึ๊บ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  เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้ย มดแดงตกใส่หลังสะบ้านี่นี่มดแดงนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนแจงแจงจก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  ช้างพังเริ่มแล้วนะครับมดแดงนะครับทุกคน ไหนอ่ะ เนี่ยมดแดงรังแตกเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มดแดงเลย อ่ะ ตอนนี้โชว์โชว์โชว์กายกรรมอยู่นะ โอ้ยโอ้ย ใจหายแวบเลย โอ้ย ป้าโอ้ยหักแล้วนั่นโอ้ย โอ้ยเห็นไหมครับไม้กิ่งไม้นี้นะครับผม โอ้ เนียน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  เนียนเนียน เนียนเนียน ฮะมันดื้อจังเลยเฮ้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 ย โอ้ยมันล้มไปแล้วแจ้งอีกก็อย่าให้มันล้มอีกว่าแจ้งอันนั่งทับต้นไม้นะครับเก้าอี้ใหม่นะครับเก้าอี้ โอ้ ดูสิครับ อืม อ่า อ่า แจงคันดาบแจงจุกถอยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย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  อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวมันก็จะกลับมาดีดผมสิถ้าผมเดินไปเนี่ย แต่ยายที่เสียก็ยังดีนะครับผมครับผม อ่ะอ่ะอ่ะ นี่ทำยังไงมันหลุดแล้วแจงนะ มันหลุดแล้วนะ มาทำไมเอาไม้ไปไหน โชว์หน้ากล้องเหรอ สวนจุ๊บแจงน่าอยู่มากๆนะโอ้ย ป้าป้าคือคือนี่ต้นนี้เลยครับผมนี่ นั่นนั่นนั่นป้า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 คือ โอ้ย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 ผมโอ้ยโอ้ย ไปไปเดินไปเดินไป เฮ้ยคือคือคือไอ้คิด ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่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 เอาปล่อยปล่อยปล่อยปวกไปปล่อยปวกไปลูก เออมามามาทางนี้ มามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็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  จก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 ไอไอเอาจุโอเค เฮ้ย เนาะ ขวางหูขวางตาจริงเลยเนี่ยรั้วเนี่ย นี่เป็นยังไงล่ะ ล้มเลย นี่ โอ้ แค่แจงเดินมานะครับเสาก็เตรียมล้ม แล้วนะครับเพราะว่าเสากลัวจุ๊บแจงจุกมานี่จุกจุกมานี่ เอ๊ะ ทำไมหนูดื้อแบบนี้ฮะลูก อ่ะครับ อะไรรั้วนะครับผมแค่แจงเดินผ่านเฉยๆนะครับผม เอางวงไปสะกิดนิดๆหน่อยๆนะครับผม โอ้มันต้องมันจำเป็นต้องอาปากแบบนั้นไหมลูกเอ้ย คุณจุ๊บคุณจุ๊บมานี่ครับคุณจุ๊บคุณจุ๊บมาอาบน้ำก่อนครับ คุณจุ๊บจะวิ่งไปไหนล่ะครับคุณจุ๊บคุณจุ๊บ คุณจุ๊บมานี่ จุ๊บแจงปะปะปะอย่าไปเล่นที่ตั้งกล้องลูก จุ๊บมาโอ้ยเดี๋ยวหลบเสาก่อนเดี๋ยวปีนเสาก่อนเดี๋ยวปีนเสาเลยเร็ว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  มามาเฮ้ยเฮ้ยจะไปนั่งทำไมนั่นเอ็งเห็นที่ตั้งกล้องไหมนั่น ฮะมามาที่เอา เบิ้งเบิ้ง เอ็งเห็นโอ้ย มามา ที่ที่รถใสอีกเอารถเข็นรถเข็นรถใสยศรถยู่รถซุกนะครับผมมามา มาทุกรถนะครับผม โอ้ ปะปะมามาแกบอยเราขี่มา มาดูกินหญ้าสิครับผม มา เจ้ารถขนหญ้ามาไหนมาทีไอ้ สักทีสิ ไม่โดน ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยไป อืม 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 อืมนี่ต้องเจอนะ ต้องเจอต้นหญ้าตายสักหน่อย ไอ้ เน่เน่เน่ คุณบุษราสวัสดีครับ